คนอย่างคุณธรรมนัสเนี่ยใครที่เอามาร่วมรัฐบาลเนี่ยเขาจะต้องคิดเหมือนกันนะ ขนาดในยุคนั้นเนี่ย ซึ่งถือว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ธรรมดานะ มาจากหัวหน้าคสช.แล้วมาเป็นนายกรัฐมนตรีมีเสียงสวอีก250นะคุณธรรมนัสซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยแท้ๆยังคิดจะล้มพลเอกประยุทธ์นะเห็นไหมอยู่กับพลเอกประวิตรถ้าจะว่าไปแล้วก็เป็นพรรคเดียวที่หนุนรัฐบาล แต่คุณธรรมนัส กลับเป็นหัวหอกในการที่จะล้มพลเอกประยุทธ์ ในที่สุดพลเอกประยุทธ์ ก็ปลดออกจากการเป็นรัฐมนตรีเอาสิพลเอกประวิตร หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ กับคุณธรรมนัสเป็นไงก็ยกลูกพรรคออกไปโอ้โหทั้งที่สนับสนุนกันมารักกันปานจะกลืนกินเหมือนพี่เหมือนน้องในไส้เลยแหละ ก็โดนคุณธรรมนัส ดึงสสออกไปเรียกว่า พลเอกประวิตรเนี่ยต้องถึงขนาด กระอักอะ